เอา
โอเคคนนึงแต่งหน้า
โอ้ยสร้างไงจะบ่ต้องได้จ้างสร้างหรอก
อีกคนนึงแต่งหน้าอีกคนนึงตัดตัดผมให้น้องตัดผม
แม่นิวแม่นิวตกงานแล้วค่ะตอนนี้แม่นิวตกงานแล้วนะ เขามีช่างประจำตัวแล้วนะแม่นิว แม่นิวกับลุงเอกอยู่ไหนนะแม่เอกอยู่ไหนนะ
อืมนี่คืออะไร อยู่ญี่ปุ่นพุ่น
โน่นปาด ไปอยู่สักไก่เลยเห็นว่าเขาได้จ้างสร้างไม่เราเจ้าตกงานเราเจ้าอะ โหนะ ฮะ ฮะ ฮะ
ถ้าตาด้วยล่ะถ้าตา
ฮะ ฮะ
ถ้าตา
โอ้ย
<laughs>
เออเออเออปัดแก้มเลยแม่โอ้โอ้โอ้ทาเออทาให้ตัวเองก่อนลูกว้ายคิดหน้าตา
ก็ท่ายท่ายเจ้าของ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะทาลูกทาตรงไหนนะ ทาตรงไหนนะ
โอ
ทาตรงไห้นนะ
ยมาบ่อืดตอนแนวเหรียญเนาะ
ขอขอขอ
ขออะไรลูก แบบเดียวกันนี่เหรอเอาแม่แม่ทำไมไม่ทำให้หนูหน่อยแม่
แพงเหรออันนั้นไม่มี
อืม อันนี้ไม่มีแปรงเอ้า เป็นไม่ได้เหรอแม่
เป็นไปได้
นี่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 คืออะไรแม่
เนี่ยเนี่ย
แม่แม่ อ๋ออันนี้อันนี้เป็นลิปเดี๋ยวนะนะยายดูก่อนนะลูกนะ ยายดูก่อนนะ อันนี้น้ำหอม
จบแล้ว ลิปสติก ลิปสติกอยู่ไหนคะ
โอ้ยทำไมทำไมช่างไม่เหมือนกัน <laughs> ช่างนั้นมีที่ทาแต่ช่างนี้มีมือจุก ไหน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 เดี๋ยวยายดูก่อน เดี๋ยวยายดูก่อนนะ
มันไม่เหมือนกัน
อืมไม่เหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ อึ๊บ เดี๋ยวยายออกให้ก่อนลูกใจเย็นใจเย็น
อันบล็อก
อ๋อนี่ลิปสติกลูกอืมนี่ลิปสติกแม่
ลืมสั่งเลยบอก
สร้างเก็บเลย โอ้ยคุณอาทาปาก <laughs> ทาได้ด้วยอ่ะ ดูกระจกหน่อยดูกระจกหน่อยนะว่ามันออกไงแอน
เออ เมื่อช้างอันเนี้ยคุณอ่ะ
คุณ เดี๋ยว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  โอ๊ยจะกดจิตั้งกล้อง เลี้ยแหลบๆอยู่ จะกดจิตั้งกล้องไปทางไหนคุณทางนี้กับทางหนึ่ง โอ้ย เอา เอาเห็นอย่างคนนั้นเอาเอาทา สุดท้ายเละแล้วตอนนี้ อ่ะ
อาทิตย์เนาะ
ไม่เหลือแล้วตอนนี้เอาทาตรงไหน โอ
นอย้ นอย
ทาแก้มเลยลูกทาแก้มโอ้ทาตาโอ้โอ้
หน่อย
เออ
เอ๊ะ
ที่การลืนตาความ อันนี้ทาปากลูกทาปากทาปากนะทาปากอืมไง
ลิปสติกหนูอยู่นี่มั้งนี่ ไง
อ่า โอ้โอ้ย เออเออไม่ต้องจิ้มค่ะมันมีอยู่แล้วไง อ่า โอ
เฮ้ยยาย
้ย